โกงหรือเปล่า
ไม่ได้โกงรู้ได้รู้ได้ ได้มาแล้ว มาละ ใช่ก็ ใครจะหมดก่อน ป๊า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 ใครจะหมดก่อนนะ ป๊าป๊าใครจะหมดก่อน ป๊าป๊าใครจะหมดก่อนป๊าป๊าเอาเลย
เอายัง หนึ่งสองสาม
ไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าป๊าป๊าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอายังหนึ่งสองสาม โอ้ สถานการณ์ตึงเครียด
อะไร
สถานการณ์ตึงเครียดมาก เอาแล้วพ่อจะชนะแล้
ใช่ อะไร
วเกือบเกือบ นิดเดียว เอายัง
อะไร
Ready go
go
เฮ้ยลูดเลยเหรอ
มาเย
อะไรอะโหเหลือตั้งแถวหนึ่ง
้ ป๊าป๊าเริ่ม เย้ ชนะแล้วเย่
โห
อ่ะรอปุ่มเดียวกันรอรอรอ
ตอนนี้หนักเลยเลยสองแถวเลย
รอรอรอ เย้ ป๊าป๊าหลุดเนี่ยปุ่มเนี่ย
อ้าวไม่ครบเหรอ เอาจริงนะ
เอา โอ้ยอะไรกันได้เดี๋ยวป๊าป๊าเนี่ย
เสร็จแล้วอ้าวยังไม่เสร็จเหลืออีกอันหนึ่ง
หนึ่งเนี่ย ป๊าป๊าอะไรเนี่ย ป๊าจริงเอาจริงใช่ไหม
ชนะ ใช่เอาจริง
เขาไม่ไปเอาจริง
เมื่อกี้เอาจริงชนะเลย เอายังเนี่ย
เอาเลย เริ่มตอนไหนก็ได้ป๊าป๊า ทำไมป๊าป๊ากดช้าจัง
เสร็จหมดแล้วเนี่ย
เย่
เย่
ป๊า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 เห็นปุ่มไหมเห็นเห็นปุ่มไหมเห็นปุ่มไหม
เอาเหรอตาไม่ดีมองข้ามไปเลย
แล้วป๊าจะกดติดติดขัดขัดทำไมกดอย่างนี้เลย
กดติดติดขัดขัด นิ้วมันใหญ่อ่ะ พอเหยียบกดแล้วมันติดอีกขอบนี่ตลอดเลย
อ่ะไปช่วยไปชนะตอนนี้ เขาไม่เอาจริงนะ
เอายัง ชนะ
แต่ว่าเหลือหลายปุ่มเลย
ฮะ
แต่ว่าเหลือหลายปุ่มเลย เย้ไปชนะ
อะไรอ่ะเฟรมเฟรมดันขึ้นมาหรือเปล่าแอบดันขึ้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ได้แอบดันมันเหลือแค่เดียว
จริงเหรอ
เริ่ม
ติ๊กตอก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 
กดช้า กดช้า
กดแล้วมันมันไม่ลงอ่ะ มันต้องกดทีละอันอ่ะ กดหลายๆนิ้วแล้วมันไม่ลง
ได้แล้วชนะ
มันไม่แม่นโอ้โหเลยสามแถว
<laughs> หนักกว่าเดิมอีก
หน้ากว่าเดิม
อ่ะอ่ะรอรอรอสองปุ่มสองปุ่ม หนึ่งปุ่มหนึ่งปุ่ม รอเดิมเลย
เย้
อันนี้อ่ะ
อ๋ออย่าลืม
มันมาเย่ชนะ
เฮ้ยลืมกดอะไรเปล่า
อะไร จะปวดอะไร
อ้าวแบตหมดตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ นี่นะคะ
แบตหมดตั้งแต่เมื่อไหร่
แป๊บนึงป๊าป๊า ป๊าแป๊บนึงเมื่อกี้เผลอเมื่อกี้เผลอรูดยังไม่ได้บอกเริ่ม หนึ่งสองสามเริ่ม ไปรูดเลย ป๊าป๊าทำไมไม่ทำเหมือนเฟรมมืออย่างเงี้ย
อืมเนี่ยเหรอ
อย่างเงี้ยเอามืออย่างนี้เลย อะไรป๊าป๊านี่มันได้เฟรมป๊าป๊าผิดกติกามากดของอื่นๆ
อ้าว เอาละ
ขึ้นมาเลยแถวหนึ่ง
<laughs>
อืมกดหน่อย อย่างนั้นเราก็ชนะแล้วเย่ เย่วัสามโยโมเย่โมเย่โยโย่ เอาจริงแล้วเหรอ
อืม
เอาจริงแล้วเหรอ
อ้าวละง่วงแล้วเนี่ย นอนยัง
ยัง
นอนยัง
ยังไม่ง่วงสักนิดเลย ชนะ ใสใส ชนะใสใส ชนะใสใสชนะเย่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  รอปุ่มหนึ่ง ป๊าป๊ากดนี่สิลืมไหมเนี่ย
เอาลืมจริง